กราบสวัสดีท่านสาธุชนกันทุกๆท่าน ขณะนี้ทุกท่านก็จะได้รับฟังธรรมะจากอาจารย์ ขอเจริญในสุข เจริญในความดี สิ่งที่ดีงาม และขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรม ปรารถนาสิ่งใดประสบความสำเร็จทุกประการจงมีแก่ทุกท่านเทอญ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการเจริญอานาปานสติ สำหรับนักปฏิบัติใหม่ การเจริญอานาปานสตินั้น ตามคำสอนของพระศาสดาคือการไม่ลืมลมหายใจเข้าออก อย่างลมหายใจเข้าออกสั้นเรามีสติรับรู้ ลมหายใจเข้าออกยาวเรามีสติรับรู้ รู้ลมหายใจเข้าออกอย่างเป็นธรรมชาติ โดยที่การที่เราไม่ไปบีบลมหายใจให้ยาวให้สั้น รู้ลมหายใจเข้าออกอย่างเป็นธรรมชาติ รู้แบบเฉยๆ รู้แบบนิ่งๆ รู้แบบสบายๆ อ่า นักปฏิบัติธรรมใหม่เนี่ยมักจะเป็นเวลานั่งไปแล้วรู้สึกมันไม่สงบเลย รู้สึกฟุ้งซ่านตลอด นั่งไปแล้วทำไมรู้สึกง่วงเหงาหาวนอนนิวรณ์ทั้งห้าเกิดขึ้นถีนมิทธะเกิดขึ้น เกิดจากอะไร จิตเนี่ยมันไม่เคยฝึกมาไง จิตมันไม่เคยสงบมาเลย จิตมัน มันทุกข์ มันฟุ้งซ่านมาตลอด โดยมีโมหะครอบงำ โมหะคือความหลง โดยมีอวิชชาครอบงำก็เป็นอวิชชาคือความไม่รู้ แล้วมันก็อาศัยความหลงเข้าไปด้วย นั่นเอง อยู่ๆเราจะให้มันมาสงบเลยเป็นเรื่องที่ยาก เปรียบเทียบเหมือนกับเด็กน้อยเนี่ย ที่มันดื้อเนี่ย เราก็จะต้องหาขนมนมเนยมาล่อเด็กเพื่อเด็กจะได้หายดื้อ ดังนั้นเนี่ยสภาวะจิตก็เหมือนกัน เราจะต้องหาที่พึ่งให้สภาวะจิต มันจะได้แบบว่า เออ มี มีที่พึ่งนั่นเอง อ่า ดังนั้นเนี่ย เราจะต้องเจริญสติปัฏฐานสี่ คือกาย กายรู้ว่ากายกำลังเคลื่อนไหว รู้ว่ากายกำลังทำอะไร เวทนารู้ว่าทุกข์ รู้ว่าสุข รู้ว่าหนาว รู้ว่าร้อน รู้ว่าเฉย จิตรู้เท่าทันความคิด ธรรมพิจารณาการเกิดขึ้นการตั้งอยู่ดับไปของไตรลักษณ์เนี่ย เราก็จะต้องมา อ่า เจริญ เจริญ อ่า เดินจงกรม ซึ่ง ซึ่งการเดินจงกรมเนี่ยที่เราเห็นทุกวันนี้คือเดินผิดทั้งหมดเลย คือไม่ถูกต้อง คือ อ่า พระเนี่ยไปปรุงแต่งไปเปลี่ยนคำสอนพระพุทธเจ้าหมดเลยว่าเดินจงกรมต้องเดินซ้าย ซ้ายหนอขวาหนออะไรแบบนั้นคือผิดทั้งหมด การเดินจงกรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีการซ้ายหนอขวาหนอไม่มี มีแต่การเดินกลับไปกลับมาแล้วก็พิจารณาดูลมหายใจเข้าออก หรือว่าจะภาวนาพุทโธก็ได้ สัมมาอรหังก็ได้ อันนี้ก็ไม่ผิด แต่มันไม่มีซ้ายหนอขวาหนอไม่มีนะ หากว่าเราไปกำหนดซ้ายหนอขวาหนออย่างนั้นก็จะติด ติดในการ การเพ่งไง อันเนี้ย อันนี้คือ อ่า มันไม่ถูกต้อง ดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้อง อ่า ไม่ลืมลมหายใจเข้าออก ลมหายใจสั้นมีสติรู้ ลมหายใจยาวมีสติรู้ ใช่ไหม เวลาเราเดินเนี่ยเราก็รู้การเคลื่อนไหวของขา รู้การเคลื่อนไหวของกาย กายเวทนาจิตธรรม ใช่ไหม เวลาเราเดินไปเรารู้สึกปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวเป็นสภาพที่ทนสภาพเดิมไม่ได้ อ่า ทำไมมันจึงปวด มันก็เป็นสภาพที่เรียกว่า อ่า มันทนสภาพได้ยากไง เราไม่สามารถสั่งการมันได้ สั่งให้มันดับไปได้ เราไม่อาจบังคับบัญชาการมันได้ มันจะปวด มันก็ต้องปวด เพราะมันเป็น นามสมมุติอนัตตาความไม่ใช่ตัวตนสักว่าเป็นแค่ธาตุดินน้ำลมไฟมาประชุมกันอ่าเรายืมธรรมชาติมาไงโดยอาศัย อ่าอาศัย ตัณหาเนี่ยพาวิญญาณมาเกิดอาศัยตัณหาพาวิญญาณมาเกิดโดยอาศัย ตัว อุปทานอุปทานขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณโดยอาศัยนันทิความเพลินเราจึงได้มาเกิดเห็นไหมยืมธรรมชาติมาแล้วก็พิจารณาอาการทุกขเวทนาไปดูว่ามันจะเกิดมันจะดับยังไงในขณะที่เรากำลังเดินจงกรมอยู่ประมาณนี้ พักหนึ่งเห็นไหมอาการทุกขเวทนาก็อยู่ได้ไม่นานมันก็ดับไปเห็นไหม มันก็จะเป็นไปประมาณนี้ไม่สามารถที่จะ ตั้งมั่นอยู่ได้นานอย่างความโกรธก็โกรธธรรมดาโมโหก็โมโหอย่างธรรมดาเห็นไหม ให้เจริญ เดินจงกรมก่อนเพราะอะไรมันจะทำให้เราเนี่ยมีสติสัมปชัญญะมากขึ้นหากว่าเรามีอินทรีย์ไม่แก่กล้าสติสัมปชัญญะไม่ดีอินทรีย์แก่กล้าบางคนสงสัยเป็นยังไงก็คือศรัทธา ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้าศรัทธาในคุณพระธรรมพระสงฆ์ วิริยะคือความภาคเพียรความขยัน สติคือระลึกรู้สมาธิคือจิตตั้งมั่น ปัญญาก็คือพิจารณาตามความเป็นจริงการเกิดขึ้นการตั้งอยู่การดับไปของไตรลักษณ์อนิจจังความไม่เที่ยงแท้อนัตตาความไม่ใช่ตัวตนทุกขังไม่อาจทนสภาพเดิมได้ก็จะก็จะเป็น เป็นสภาพความความเป็นจริงไปเป็นเช่นนี้นะลองปฏิบัติดูแล้วจิตมันก็จะไม่ฟุ้งซ่านจิตมันจะเริ่มตั้งมั่นยิ่งขึ้น อ่ามันฟุ้งซ่านมันเกิดขึ้นมันก็ดับไปนะก็เรียกสภาพสภาพของอ่าคณิกะสมาธินะ ในขณะที่เราปฏิบัติเนี่ยความเป็นจริงเราจะต้องมีอิทธิบาทสี่ด้วยนะฉันทะวิริจันทะวิริยะจิตตวิมังสาเราต้องมี ถ้าไม่มีอิทธิบาทสี่การปฏิบัติไม่ก้าวหน้าอย่างฉันทะพอใจยินดีในการปฏิบัติวิริยะขยันภาคเพียรในการปฏิบัติใช่ไหมจิตตาจดจ่ออยู่การปฏิบัติ วิมังสาแก้ไขการปฏิบัติให้ออกมาดีประมาณนี้นะลองปฏิบัติดูแล้วการปฏิบัติจะดียิ่งขึ้น